เหมือนกับใส่ผลไม้เปรี้ยวแต่แต่ตามจริงแล้วถ้าเราถ้าเราชอบรสมะกรูดใช่ไหม
กด เออ
ไม่ใส่ทีหลังเหรอไง
ถามว่าใส่ทีหลังกับใส่พร้อมกัน มันก็มีผลนะ
ต้องไปทำโครงงาน
คือมันจะมีผลต่อไอ้อะไรนะโครงสร้างตัวแลคโตบาซิลลัสอะไรที่ว่าเนี่ย มีไหม
มี แต่ถ้าปริมาณไม่มากพอเพราะว่ามะกรูดนี่คือกรด
นั่นน่ะสิกำลัง งั้นเราคือแล้วพวกโยเกิร์ตที่เขาทำเป็นรสเปรี้ยวล่ะเขาทำโยเกิร์ตอะไร
เขาก็ใส่ทีหลังมั้ง
เติมทีหลัง
อ๋องั้นเราก็
ของเราก็เติมทีหลังละกัน
งั้นเราก็บาย
เออเราก็ไปทำทีหลังไง
เนาะเก็บออกเนาะ
เดี๋ยวอยากกินนะบีบใส่ทีหลัง
อืม
เออโอเค
อืม
อ่าอันนี้
แล้วถามอาจารย์ว่า
เพราะเขาบอกมันเป็นกรด
นม
แล้วจะทำอะไรอ่ะ
นมที่เรามาทำเนี่ย
เออ ไฮโรบอยอะไรเนี่ย
ถ้าถ้าเราเอามาใกล้หมดอายุเนี่ย มันช่วยได้ไหมว่าเป็นการช่วยยืดอายุ
ได้ผมก็ซื้อประจำซื้อป้ายเหลือง
เอาไม่ อ๋อเอาแบบ
เพราะ
อื
ถูก
เพราะว่า
ม
หนึ่งราคาถูกกว่า
อือฮึ
สอง
เราก็ต้องการให้มัน
เราเอามาทำนี้อยู่แล้วเราไม่ได้ว่าเอามาเข้าตู้เย็นเพื่อจะมา
มากินต่างหาก
ทำกินเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นไม่มีผล ซื้อซื้อนมป้ายเหลืองมาทำได้เลย
อืม
ไม่สมมติว่า expire วันนี้เนาะซื้อมา
ใช่
อ๋อ
แต่อันนี้ยังกินไม่หมดอ่ะอีกสี่ห้าวันเนี่ย
ก็มันเปลี่ยนเป็นโยเกิร์ตแล้ว
เป็นโยเกิร์ตแล้ว
นั้นนั้นเราก็
เพราะเรา
ทำให้หมดเลยถ้ามันหมดอย่างนั้น
นั้นเราก็ถ้าถ้าถ้าเราคิดจะทำนี่เราก็
แล้วเราเข้าตู้เย็นแล้ว
เออ
ซื้อแบบ
ทำให้หมด
หานม
ราคา
เลย
ราคา
ประหยัด
ไม่
ถูก
หน่อยก็ซื้อแบบใกล้
แล้วทำให้หมดเลยอย่างเงี้ย
ซื้อป้ายเหลืองมาเทียก็ทำหมดทีเดียว
expire มาทำอืม
อ่า
ใช่
ถ้าคุณมีถ้วยพอ
อันนี้อันนี้
อืม
อันนี้รส
แล้วช้อนใหม่นะ
กาแฟ
อันนี้เฮลซ์บลู
ไม่เป็นไรค่ะคนแล้วค่ะ
อันนี้แฮลบูบอยอันนี้อันนี้อันนี้ไหมช็อกโกแลต
บอย
โกโก้
ไอ้นี่ละลาย
รส
อันนี้อันนี้
ยาก
ช็อกโกแลตเอารส
ชาเลย
อ่ะ
โกโก้
โกโก้รส
เออ
เอาไหม
เออโกโก้ก็อร่อย
โกโก้
แต่อันนี้ละลายยาก
ก็ต้องอุ่นนมให้ร้อน
โกโก้เหรอ
อืม
เอาถ้าผสมพวกนี้ต้องอุ่นให้ร้อน
เพราะว่าไม่ไม่
เอาอย่างนี้เราเราชงน้ำร้อน
ขนาดเราชงน้ำร้อนมันยังละลายยากเลยเพราะเรา
แล้วก็มาใส่ไหมล่ะแอม
มัน
กินอยู่ไอเนี้ย
มันไดรูท คือถ้าเราเอาน้ำเติมลงไปในนมปุ๊บ
อ๋อมันจะเสียคุณภาพมัน
มัน นมมันจะจางลงพอจางลงปุ๊บเนี่ยพอเป็นโยเกิร์ตมันจะไม่มันจะไม่
อืม
อ๋อ
ไม่ข้นเหนียว
อืม
มันก็จะเป็นแบบเหลวๆ
อืม
อืม
ไม่อร่อย
ผู้ชงไดรูทแปลว่าอะไร
จางเจือจาง
ฮะ
จาง
อันนี้เอาอะไร
เอ๊ะเอ๊ะอาจารย์
โกโก้นะ
เออเออลองดูซิเพราะเรากินไอ้นี่อยู่แล้ว
ครับ ถ้าถ้าเราเอานมถั่วเหลืองมาทำได้ไหม
ได้ มันก็
อ้าวนั่นมันโปรตีน
มัน มันมันก็ได้เพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำปฏิกิริยากับโปรตีนในนม ที่มันทำให้ข้นขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าคนที่กินเจไม่กินไม่กินไม่
ไม่กินนม
นม
กินนม
เออ
เขาบอกว่าทำจาก น้ำน้ำเต้าหู้ได้
นมตัว
อืม
แต่ต้องเป็นน้ำเต้าหู้ที่เข้มข้นนะไปซื้อไอ้เจ้าที่มันแบบกินแล้วมีความรู้สึกว่า
นม ไปซื้อ
ข้นหน่อย
ไอ้ นมวิตามินได้ไหมล่ะ
ได้
เออ
แต่มันไม่หวานนะ
มันหวานได้เอ้ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันออกรสจืดก็มี
เออเออใช่แล้วก็เอารสจืดมาทำดู
เออ
แลคตาซอย
เออไอ้ไวไวตามินกับซอยคนคนละอันกันเนาะ
แต่ถ้า
เออ
เจ้าเดียวกัน
เทียบแล้วมันก็จะแพงกว่าน้ำเต้าหู้
ใช่
ไหมใช่ไหม
เหรอ
ใช่ แต่เขาก็ยืนยันเนี่ยเขาคงราคาสิบบาทมาหลายสิบปี
เออจริงๆเดี๋ยวนี้ไอ้ดัตตาซอยกล่องถูกกว่าไอ้ไปซื้อเต้าหู้ตามร้านนะ
นะครับวันนี้อาจารย์เราทำหลายรส
ใช่ไหม
เออ
เลยนะครับเพราะ
อันนี้อันนี้เราจะทำต
อันันี้เออเออเออทำอันนี้
วนี้ ตัวนี้ก็ต้องอุ่นให้อุณหภูมิมัน
โกโก้
อืม
ขึ้นมาเพื่อให้ตัวนี้ละลาย
อันนี้ละลาย
อ๋อ
ไอ้นี่ละลายยาก
อันนี้เขาเรียกอะไร
ถ้าชงแล้วมันไม่ค่อยละลาย
โกโก้
พี่สาวต้องกินในโกโก้เลย
อ๋อโกโก้เหรอ
โกโก้ของเดนมาร์กรู้สึกอืม
ตัวนี้
เดี๋ยวนี้เมืองไทยเริ่ม
ละลายยากจริงแต่ว่า
เริ่มฮิตขึ้นมานะ
พอพอเป็นโยเกิร์ตปุ๊บมันจะตกตะกอนอยู่ที่ก้นใช่ไหม ก่อนเราจะบรรจุลงแก้วลงภาชนะที่เราจะเข้าตู้เย็น
ต้องคนนะ
ต้องกวนอ่ะ
เราคน
นี่ก่อน
มันก็จะกลับขึ้นมาอยู่ในเนื้อโยเกิร์ตแล้วทีนี้ก็ไม่ตกละ
อืม
เอ๊ะอาจารย์ครับอย่างนี้ก็แสดงว่านมที่เราไปอุ่นเนี่ยก็ไม่ไม่ต้องไปคำนึงว่ามันจะร้อนมากอะเพราะว่าเราต้องเอามาทำให้มัน
เย็นอีก
เย็นตัว
เพื่อให้ละลาย
นะฮะ จุดประสงค์ที่ทำให้ร้อนเนี่ยไม่
เพื่อเพื่อละลายพวกนี้
จะสงสัยเพื่อละลายพวกนี้ใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้อง
อ่าฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกินห้าสิบหกสิบสาไม่ละ
แล้วก็ จุดประสงค์อีกอันหนึ่งคือถ้าตัวนี้มันอยู่ในตู้เย็น
อืม
อุณหภูมิมัน
อ๋อมันจะไม่ได้ที่
ไม่ไม่ถึงยี่สิบเนี่ยเราต้องปรับขึ้นมาประมาณสามสิบกว่าเพื่อให้เหมาะกับตัวนี้
แล้วรุมเค็ม
แต่แต่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากเพราะผมเคยทดลองแล้วเทนมจากตู้เย็นใส่ภาชนะปุ๊บ
มันเจริญเติบโตได้ดี
อืม
ลองไม่อุ่นดูวะ เอาหัวเชื้อละลาย
มันก็ขึ้น
พวกนี้มันก็เป็น
เออ
แต่มันก็อาศัยเวลาหน่อย
อ่า
แล้วแล้วไม่ถ้าเกิดมันก็ไอ้นี่มันยังไม่ละลายมันก็เป็นเกล็ดๆอยู่ <laughs> เป็นผงๆอยู่
ต้องให้มันละลาย
ใช่ไหม นะฮะอ๋อ
อย่างน้อยก็ต้องให้มันจมลงให้หมด พอจมลงหมดปุ๊บ อย่างถ้าน้ำตาลเนี่ยเราเติมลงไปปุ๊บเนี่ยก็ต้องคนให้มันละลาย เพราะถ้าเป็นโยเกิร์ตปุ๊บยังตกอยู่ข้างล่างน่ะคนไม่ขึ้นละน้ำตาลเนี่ย
ป่าเพราะนึกถึงไอ้ไอศกรีมที่บางทีก็มีอะไร เป็น ช็อกโกแลตชิพอะไรเงี้ยมันก็ยังเป็นเป็นเกล็ดๆอยู่
เป็นเกล็ดๆอยู่นะ
อ่า
แสดงว่าใส่ทีหลังสิ
อ๋อเขาใส่ทีหลัง
อืม
พวกนี้ใส่ทีหลังพวกผลไม้พวกอะไรนะ
เนี่ยใส่ทุลงทุเรียนอะไรได้หมด
ได้หมด คือพอเราทำใส่ภาชนะพวกนี้เสร็จแล้วนะ
โยเกิร์ตรสทุเรียน
ถ้า
แต่ไม่ควรใส่ทุเรียนควรไหม
ถ้าเราไปซื้อไอ้พวกแก้วพลาสติกอย่างที่ผมให้ให้ให้ลองทานแล้วนะ
ที่เป็นถ้วยอ่า
เนี่ยแก้วพวกนี้ก็ได้กินแล้วก็เก็บไว้เนี่ย
ที่มีฝาปิด มันไม่มีฝา
อืม
ต้องปิดฝาด้วย
ไม่อันนี้ไม่ปิด
ต้องรอเวลาเข้าตู้เย็นไง
อ๋อ
เขาจึงต้องปิดแต่ถ้าอย่างนี้ไม่ต้อง
อ๋อเราก็พลาสติก ไอ้
แต่แต่
ปิด
พลาสติกอย่างเงี้ยมาคลุม
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยพอใส่หัวเชื้อแล้วอย่าปิด
อ่า
ให้เอาเข้าตู้ที่ว่าไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรตก
ตู้กับข้าว
อ่าตู้กับข้าวก็ได้
หรือฝาฉีกครอบ
ไม่มีมาลงแมลงอะไรเข้ามาอย่างเงี้ย
ฝาฉีกครอบก็ได้
แล้ว
อย่าหลับ
สิบสองชั่วโมงคือเราทำเย็นเนี้ยพรุ่งนี้เช้าเป็นละ
ทำส่งทุ่มก็เสร็จแปดโมงเลยนะ
แล้วค่อยเอาใส่ตู้เย็นเหรอ
แล้วค่อยมาส่งใส่ภาชนะ
ใส่ขวดใส่กล่อง
อ๋อแล้วค่อย
แล้วค่อยเข้าตู้เย็นใส่
ใส่ถ้วย
อืม
ใส่ภาชนะปิดฝาเข้าตู้เย็น
อืม
เพราะว่าตอนถ้ามัน ferment แล้วเราไปปิดฝามันนะ
อ๋อ
มันคายน้ำออกมา
อ่า
อืม
เหมือนน้ำเหมือนเต้าหู้เลยอะ
ปุ๊บมันก็จะกลับ มันจะกลับลงไปปุ๊บ
มันนิ่มๆเลยนะ
ไอ้ตัวนี้มันจะไม่ข้นละมันจะนิ่มเหลวเละ
เราเราเราก็เก็บทั้ง Tupperware นี่เลยเราจะกินแล้วค่อยตักบางส่วนมาทาน
อ๋อพอมันเป็นแล้วเราตักใส่ภาชนะเรียงเข้าตู้ไปเลย
กินง่ายแต่ถึงจะกินอย่างนี้ก็น่าจะ
เก็บได้นาน
แต่ถ้า
ได้
อยู่คนเดียว
อ่า
ไม่มีใครมายุ่งมาเกี่ยวก็อย่างนี้ปิดฝาปุ๊บเข้าตู้เราจะกินก็
แล้วถ้ากิน
ตัก
ตักกิน
ก็ตัก
ตัก
กิน
คนเดียว
ตักบางส่วนมากิน
แล้วก็ปิดฝากลับ
เออเข้าไปใหม่
เรามาตักใส่ถ้วยเล็กถ้วยน้อยมานั่งกินอันนี้ก็เข้าตู้เย็นไป
อ่าก็ได้
อืม
ก็ได้
ก็ได้
ได้เออไม่มีใครว่า
อืมโอเค
แต่แต่เราจะกำหนดปริมาณการการกินของเราไม่ถูก แต่ถ้าเรา
มันล้ำมันอร่อยใช่ไหม
มันจะกินมากไป
กินหมด <laughs>
ใช่ แต่ถ้าเราจะกำหนดปริมาณการกินของเราว่า
ก็ใส่ถ้วย
วันวันละแก้วเนี่ยเงี้ย
อืม
เราก็
อ่า
ซื้อแก้วไซส์ประมาณเนี้ย
อ่า
เราก็ใส่ประมาณแค่นี้
ครับ
เข้าตู้
อืม
เพราะไอ้นี่ไม่ได้เต็มนะลองเปิดมาดูนะ
อืม
ครับ
อืม
มันแล้วหลอกกันเนี่ยหนึ่งนะตูดบุ๋มแล้วนะ
อืม
อืม
สองมันจะใส่อยู่ประมาณ ค่อน
อืม
ๆแล้วถ้ามันมีไอ้พวกผลไม้สารพัดใส่ลงไปอีกนะ
อืมอันนี้ก็ลดลงไป
เราก็ได้ได้นมน้อยลง <laughs> ลงไปอีก
อืม
เขาถึงบอกว่าทำเองเนี่ยผมมาลองคำนวณดูแล้วมันตกอยู่ประมาณแก้วละ ห้าถึงหกบาท
อืม
อืม
อันนี้ก็สิบกว่าบาท
สิบห้าเดี๋ยวนี้
อืมอืม
อืม
เดี๋ยวนี้สิบห้าแล้วเนาะ
ต้องมีกำไรไงค้าขายเนาะ
อืม
โอ้โห ไหนจะกำไรบริษัท กำไรค่าขนส่งมาอีก
อืม
กำไรไอ้คนที่มาขี่รถเล่ขายให้เราอีกอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็บอก เขาบอกต้นทุนจริงๆมา ไม่ถึงครึ่ง
ใช่ ใช่
อืม
ถึงบอกว่าถ้าคนที่ที่ต้องต้องทานโยเกิร์ตเป็นประจำทุกวันแล้ว แล้วเราทานได้แล้วมันดีต่อสุขภาพนะทำเองอะดีที่สุด
อืม
อืม
อย่างน้อยไม่ต้องเสี่ยงกับโยเกิร์ตเก่า
อืม
หรือว่าโยเกิร์ตที่ว่า มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอ๊ะมันมีวันหมดอายุไหมใช่ไหม
มี
ถ้าอยู่ในที่อุณหภูมิ
เหมาะสม
ต่ำอย่างตู้เย็นนะนะไม่หมด แต่ส่วนมากที่มันหมดเนี่ยคือน้ำแข็งมันหมดแล้วมันไม่ซื้อเติมแล้วมันก็คลีมาขายเราขายเรา
เอามาตั้งไว้
ไม่แต่ว่าบนฝาเขาก็เขียนวันหมดอายุนะ
ก็แน่นอนเพราะว่าพวกเซเว่นมันไม่ได้ใส่ตู้เย็นอย่างเรา มันใส่ตู้เย็นที่อุณหภูมิยี่สิบกว่านู่น
แล้วอันนี้เราใส่ที่
เรา
สี่สี่หรือว่า freezer
ส่วนมากผมใส่ในตู้เย็นปกติไม่ต้องใส่ฟรีซ แต่ก็ตู้เย็นปกติเราก็สิบกว่าแล้วไม่ถึงยี่สิบ ต่ำกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าตามตามห้างตามเซเว่นไม่ถึงหรอก
คือระหว่างขนส่งด้วยไงเขาไม่ได้ส่งตู้เอ็นตู้เย็นตู้
ใช่ คือ พวกนี้มันเขียนเขียนตาม อย.กำหนด
อืม
ว่าคุณต้องมีวันหมดอายุ มันก็ต้องคำนวณแล้วว่า
โดยประมาณ
โดยประมาณเท่าไหร่ ถ้าเกินจากนี้มันไม่รับผิดชอบถือว่า ของหมดอายุ
เพื่อความปลอดภัยของบริษัทด้วยอืม
ใช่ตัวตัวเขาเองเขาก็ไม่เสี่ยงเขาก็รอด
เนี่ยไอเนี้ย